Back to normal. When people trying to teach you, your face look normal. Not yet.
Oh, what's me normal?
No, this is not the normal you. No, not yet.
How do I do normal?
No.
<laughs> ทำไมครับผม ทำไมฮะ
I say when I, when people <laughs> teach you, your face look normal because she did this.
<laughs> อ๋อสำนึกผิด
ไม่ มันโกรธ ไม่พอใจ
เล่นละครเก่งเหมือนกับคุณพ่อเป๊ะเลยนะหนูเนี่ย
ยิ่งยิ้มยิ่งโดนครูอ่ะจริงยิ้มมาก
เหรอแล้วทำอะไรผิดครับเนี่ยวันนี้
หนูไม่ได้เรียนภาษาไทยดี
คุณครูมาสอนแล้วหนูเองก็เล่นใช่ไหมคะ ป๊าป๊าเองก็บอกแล้วว่าตั้งใจเรียนหนังสือใช่ไหมคะลูก อืม หนูต้องคอยระวังนะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยคือเขาจะมีกล้องอยู่เนี่ยทุกๆจุดแล้วกล้องอยู่นู่นใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ
ๆมีนู่นด้วย
ฮะ
มีนู่น
ใช่ตรงนู้นด้วย
หลังบ้านก็มี
ฮะ
หลังบ้านก็มี
หลังบ้านก็มีเห็นไหมป๊าป๊าเขาบอกแล้ว หนูก็วิ่งเล่นติดเล่นใช่ไหมคะเนี่ย อืมแล้วยังไงคะก็เลยโดนคุณแม่ดุใช่ไหมคะเนี่ยวันนี้
หา
ใช่ไหมคะ เออป๊าป๊าเองก็สงสัยเหมือนกันนะลูกนะตอนที่ป๊าป๊าก็บอกว่าพี่บีลีฟฟังคุณพ่อบ้างนั่งโรงเรียนดีๆ ทำไมถึงไม่เชื่อฟังคุณพ่อบ้างเลยครับเพราะว่าคุณพ่อไม่ค่อยดุใช่หรือเปล่าคะ ใช่แน่ๆเลยเนี่ย
หนูไม่รู้
แต่พอคุณแม่มาสอนอ่ามาดุ ทำไมถึงเชื่อฟังคะเนี่ย
ก็มามาตี
โอ้โหมามาตีเหรอ
โดนอะไรยังวันนี้
หืม
ตีแล้วเหรอ ก็เลยต้องเชิญ น้องโอเลี้ยงออกมา
น้องโอเลี้ยงก็คือ ไม้แขวนเสื้อ
น้องโอเลี้ยงออกมาอ่ะหน้าเขาเปลี่ยนละ
อ๋อดีขึ้นแล้ว
ธรรมดาแล้ว
โอเค
ผีออกแล้ว ก็เลยนั่งคุยได้
โอเค อ่ะ
ทำไมหนูต้องการแม่ตีกว่าจะฟังได้ทำไมอะ
ก็หนูกลัวไม้แขวนเสื้อ
อืม
ถ้ากลัวเขาจริงอ่ะทำไมไม่ทำดีๆตั้งแต่ต้น ทำหน้าธรรมดา อันนี้หน้าธรรมดาเขาไหม
<laughs> เรานี่ตัวแสบจริงๆนะเนี่ยเด็กคนเนี้ย
ครับ พาเขาพาเขาไปเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหม
ครับ อืม
เพราะว่าเขาเขียนไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคทุกครั้งครูจะบอกว่าอ้าววันนี้จะ อยากเขียน topic อะไร Worst homework ever
การบ้านอ่า
โอเคบริช่วยอ่านหน่อยดิ
Worst homework ever. Ugh, do I have to do this? I cried. I was at Starbucks doing my Chinese homework. It was half past four. I kept on reading the same sentences over and over again. The next thing I know, believe, believe, wake up, my mother exclaimed.
โอ้โหแม่เรียก
Exclaimed. I can't believe I fell asleep.
เขาอ่านจนมัน
อ๋อหนูรู้แล้ว
มันไม่เข้าใจแล้วก็มันน่า
อ๋อ
อ๋อหนูรู้แล้ว
เบื่อ
อ๋อแล้วก็หลับไปเลยคาโต๊ะอ่ะ
มันน่าเบื่อมากแล้ว I kept knocking my head on the table. Stop! My mother shouted. The whole cafe stared. I tried to act like I don't know her. My mother's face looked so funny. ตาโตมากเลยเขา แต่ว่าเขาเป็นแม่หนูนั่นแหละ I tried not to laugh, but I can't take it. My mouth twitched. <laughs> Not now, I thought.
เขาคิดไม่ใช่ตอนนี้นะ เพราะเขารู้ว่าอีต่อไปแม่เขาจะพูดอะไรแล้ว
อ๋อ
เพราะอาจจะดูกันบ้านเขา
อื
แม่บอกว่า
ม
Your handwriting's so ugly, she shouted again. But yours uglier, I shouted back.
อืม โอ้โห
I was just stuck with this problem, but it was so hard. I was glad she didn't tell me to do it again.
แป๊บนึงเขาติดอยู่บนปัญหาที่ทุกครั้งเขาเขียนไม่สวยอ่ะแม่
ตอนนี้หนูก็
อืมใช่
เขาจะบอกทำไมเขียนแย่
อืมอ่า
แล้วครั้งนี้เขามันดีใจแม่ไม่ให้เขาเขียนอีก
อ๋อ
ปกติอาจจะลบลบแล้วเขียนใหม่
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาก็กำลังดีใจอยู่
Finally, I was done. I threw the paper in the air. My mom handed me another worksheet. I was so mad.
อืม
มีอย่างอื่นให้ทำแล้ว
อืม
อ่ะ
อืม
เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆที่ดูช่องของบีลีฟหรือคลิปของบีลีฟวันนี้นะคะ พยายามอย่าดื้อกับพ่อแม่นะคะ ไม่นั้นอาจจะโดนตีค่ะ
เป็นคุณดีเพราะไม่โดนตีอันนี้คือเป้าหมายของเราเหรอไม่ใช่นะทำไมเราต้องทำดีๆอ่ะ
อันนั้นก็คือปัญหาของวันนี้นะคะว่าเราคือ Believe คิว บี
โอเค
ไม่ใช่เราทำดี
อ่าบาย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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่จบยังไม่จบ
บาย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  บาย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 โอเคบาย